สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมและก็ช่างเสียบปลั๊ก แล้ววันนี้นะคะอะตอมก็จะมาพบกับ robot ตัวนี้เลยค่ะ Xiaomi Robot Vacuum นะคะ E10C ค่ะในราคา 3,990 บาทเท่านั้นค่ะซึ่งต้องเกริ่นก่อนว่าตัวนี้นะคะอะตอมได้มาจากงาน TME ซึ่งได้มาในราคา 1,990 บาทเท่านั้นค่ะตัวนี้นะคะออปชั่นครบแล้วก็ราคาคุ้มสุดๆค่ะดีกว่าเราไปซื้อของจีนนะคะที่แบบใช้แป๊บๆมันก็พังแล้วซึ่งตัวนี้นะคะวัสดุเขาแบบโอเคเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามารู้จักตัวนี้กันมากขึ้นค่ะมาดูที่ดีไซน์ Xiaomi ตัวนี้กันเลยนะคะตัวนี้อย่างที่เห็นนะคะจะเป็นรูปทรงกลมแบบนี้คล้ายๆกับตัวที่เรารีวิวไปนะแต่ตัวนี้ก็สามารถดูดถูได้เช่นกันแต่ความกักเก็บน้ำเขาอาจจะไม่เท่าตัวใหญ่นิดนึงค่ะมาดูที่ด้านหลังกันก่อนเลยนะคะนี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณเซ็นเซอร์ที่ไว้ตรวจจับนะคะไม่ว่าน้องจะเดินไปเจอสิ่งกีดขวางนะคะตัวนี้ก็จะป้องกันไม่ให้น้องชนนั่นเองค่ะและนอกจากนั้นนะคะตัวนี้ยังมีแปรงไว้ช่วยปัดกวาดอีกด้วยมาดูที่ตัวล้อนะคะตัวนี้ก็จะเป็นล้อยางค่ะทุกคนตัวนี้นะคะสามารถปีนได้ด้วยนะไม่ว่าน้องจะแบบว่าปีนพรมที่บ้านนะคะก็สามารถขึ้นไปดูดฝุ่นได้และนอกจากนี้ค่ะตัวนี้ นี่ก็จะเป็นไม้ม็อบที่เขาให้มาเราสามารถถอดแล้วก็เอาไปซักได้ตรงบริเวณนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะคะแล้วก็มีผ้าให้แบบนี้เราสามารถสวมปุ๊บติดได้เลยแล้วก็ไปประกอบกับตัว robot นั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะตัวนี้ยังถอดแปรงมาทำความสะอาดได้ด้วยค่ะ เพียงแค่กดนะคะเพราะว่าน้องเป็นพลาสติกนะคะทำความสะอาดง่ายถ้ามีเส้นผมหรือขนน้องแมวติดนะคะเราก็ไปเคาะๆแล้วก็ปัดทำความสะอาดได้เลยค่ะส่วนตัวยางนี้ก็มีความหนามากนะทุกคนสามารถดูดฝุ่นได้แบบสะอาดหมดจดเลยค่ะมาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะส่วนถังน้ำแล้วก็ถังเก็บฝุ่นกดปุ๊บออกมาได้เลยค่ะทุกคนซึ่งถังน้ำและถังเก็บฝุ่นเขานะคะจะหน้าตาเป็นแบบนี้แถมแปรงให้ด้วยนะคะเราสามารถปัดฝุ่นที่กล่องได้เลยค่ะแล้วก็เก็บปุ๊บอย่างนี้ง่ายๆนะคะส่วนตรงนี้ค่ะบริเวณนี้นะคะมีช่องสำหรับเติมน้ำนะคะเปิดแล้วก็สามารถเติมน้ำได้เลยแล้วน้ำนะคะจะอยู่บริเวณข้างหน้าแบบนี้เลยส่วนฝุ่นนะคะเราสามารถเปิดปุ๊บแล้วก็เทฝุ่นลงถังขยะได้เลยค่ะแล้วก็จะมีบริเวณนี้ค่ะที่เป็นแผ่นกรองนะคะช่วยกรองฝุ่นอีกด้วยเราสามารถปัดทำความสะอาดแล้วก็เททิ้งได้เลยค่ะสำหรับปุ่มการใช้งานตัวนี้นะคะมีเพียง2ปุ่มค่ะปุ่ม power นะคะเปิดปิดแล้วก็ปุ่ม home ค่ะปุ่ม home ก็คือสามารถกดเพื่อบอกให้น้องเขานะคะกลับบ้านนั่นเองค่ะแต่เรื่องกลับบ้านของตัวนี้นะคะตอมไม่ห่วงเลยกลับบ้านได้ค่อนข้างเก่งเลยค่ะบางตัวก็จะแบบอองๆอยู่นะว่าจะกลับบ้านยังไงหาบ้านไม่เจอแต่ตัวนี้นะคะกดปุ๊บก็คือหาบ้านได้เลยค่ะเพียงแค่เชื่อมต่อ Wi-Fi เท่านั้นถ้าใครกังวลว่าจะดูดใต้โซฟาได้ไหมตัวนี้ทำได้ค่ะเพราะว่าส่วนสูงเขาอยู่ที่ประมาณ8เซนติเมตรเท่านั้นสามารถแบบถอยเข้าโซฟาได้เลยนะคะช่องระหว่างโซฟาก็จะไปดูดทำความสะอาดใต้โซฟาเราได้อย่างสบายเลยค่ะ ส่วนบ้านของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างกระทัดรัดเลยค่ะ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป สามารถเสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็ใช้งานได้เลยสำหรับแรงดูดรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ 3,500 PA ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังสามารถใช้งานได้ถึง 110 นาทีเลย เพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ ถึง 2,600 มิลลิแอมป์นั่นเองค่ะ รองรับการควบคุมด้วยเสียงนะคะ ผ่าน Google Assist หรือว่า Alexa ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราสามารถ control ผ่านแอปพลิเคชัน Xiaomi Home นะคะ หรือ Mi Home นั่นเอง ในส่วนของโหมดการใช้งานนะคะ ก็จะมี 3 โหมดด้วยกันค่ะ สามารถดูดฝุ่นได้อย่างเดียว ดูดถูหรือเพียงแค่ถูก็ได้ค่ะ ระดับการดูดนะคะ ปรับได้ทั้งหมด 4 ระดับด้วยกันค่ะ มีทั้งโหมดเงียบนะคะ โหมด sleep นั่นเอง หรือโหมดมาตรฐาน โหมดแรง แล้วก็เทอร์โบค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เราสามารถ control ผ่านแอปได้หมดเลย และนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถปรับระดับน้ำในการปล่อยน้ำออกมาได้ด้วยค่ะ มีต่ำกลางสูงนะคะ ถ้าใครอยากถูบ้านแบบฉ่ำๆสะอาดไปเลย ก็เลือกโหมดสูงได้เลยค่ะทุกคน สำหรับการกรองของเขานะคะ เป็นการกรอง 3 ชั้นเลย การกรองมีประสิทธิภาพสูงนะคะ ช่วยป้องกันไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจาย แปรงหลักนะคะทำจากยางในตัวเลย เพื่อรักษาระดับให้อยู่ใกล้กับพื้น จะได้ทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึงค่ะ นอกจากนี้นะคะ แปรงด้านข้างที่ทนทานแล้วก็ยืดหยุ่นสูงอีกด้วย ช่วยในการกวาดนะคะ เก็บฝุ่นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ส่วนเซ็นเซอร์ของเขานะคะ จะมีทั้งไจโรสโคป เซ็นเซอร์ผนัง เซ็นเซอร์รับการชาร์จ เซ็นเซอร์ป้องกันการชน เซ็นเซอร์การตรวจจับที่ชัน เซ็นเซอร์การตรวจจับถังน้ำนะคะ และถังเก็บฝุ่นแบบ 2 in 1 เซ็นเซอร์การตรวจจับแผ่นถูพื้น เซ็นเซอร์การตรวจจับล้อขาวและดำ เซ็นเซอร์ส่งข้อมูลความเร็วล้อ ถือว่าใส่เซ็นเซอร์มาเยอะมากเลยค่ะทุกคนสำหรับการเชื่อมต่อนะคะ ก็เชื่อมต่อง่ายๆค่ะ อย่างแรกนะคะ เปิดปุ่มที่ power กันก่อนเลย
Turning on.
พอเครื่องเปิดแล้วนะคะ เรากดไปที่ปุ่ม Home และ Power พร้อมกันค่ะ กดค้างนะทุกคน
Resetting the Wi-Fi connection and entering network configuration mode.
โอเคค่ะ เราก็เริ่มเชื่อมต่อนะคะ พอน้องเขาพูดนะคะ แล้วก็มีไฟกระพริบแบบนี้ เราเพิ่มอุปกรณ์เลยค่ะทุกคน พอเพิ่มนะคะ ก็จะขึ้นเลยว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้แหละค่ะ Connect Wi-Fi นะคะทุกคน หลังจากนี้นะคะ รอการเชื่อมต่อระหว่างแอปพลิเคชันแล้วก็ robot เลยค่ะ
Connecting to the network. Please wait.
โอเค เราจะตั้งเป็นห้องนั่งเล่นนะคะวันนี้ นี่ค่ะสำหรับโหมดต่างๆนะคะ มีทั้งดูดฝุ่น ดูดฝุ่นถูพื้น ถูพื้นนะคะ แล้วก็ยังมีการตั้งค่าแรงต่างๆ ที่อะตอมเล่าให้ทุกคนฟังไป ยังมีการเลือกตั้งค่านะคะ ไม่ว่าจะระดับน้ำสูงต่ำกลางได้อีกด้วย และหน้าแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีปุ่มสำหรับกลับไปที่แท่นชาร์จ แล้วก็เริ่มทำความสะอาดนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะมีการเริ่มดูดฝุ่นแบบเป็นรูปก้อนหอย แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วย หรือว่าอยากเริ่มดูดฝุ่นตามขอบก่อนก็สามารถทำได้ค่ะสำหรับด้านบนนะคะ มีพื้นที่บอกเลยว่าห้องเราอะประมาณเท่าไหร่นะคะ ระยะเวลาประมาณไหน ตอนนี้แบตเตอรี่น้องอยู่ที่ 68% นั่นเองค่ะ และเราใช้งานไปนะคะ ก็จะมีประวัติการทำความสะอาดด้วย เราสามารถดูได้เลยค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราทำได้กี่ครั้ง ถ้ามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีขึ้นให้เลยค่ะว่าจะมีการอัปเดตนะ เราก็รอสักแป๊บหนึ่งก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราสามารถอัปเดตได้ตลอดเลยนะสำหรับการใช้งานค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เรามาทดสอบกันว่าน้องตัวนี้สามารถหลีกสิ่งกีดขวางได้ไหม แล้วก็จะตกโต๊ะหรือเปล่าถ้าเราไปตามขอบเนี่ย เดี๋ยวไปลองดูกันเลยค่ะ จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Xiaomi Robot Vacuum นะคะ E10C ค่ะ ตัวนี้ในราคา 3,990 บาท ซึ่งข้อดีตัวนี้เลยนะคะ ที่อะตอมชอบรู้สึกว่าวัสดุเขาค่อนข้างโอเคเลยค่ะ เป็นพลาสติกที่ไม่ได้ดูกองแกงจนเกินไปนะคะ นอกจากนี้การใช้งานยังทำความสะอาดได้ดีอีกด้วยค่ะ ก็ช่วยลดแรงในการทำความสะอาดบ้านของเราไปในระดับหนึ่งเลยสำหรับอีกอย่างที่อะตอมชอบนะคะ คือเขาอะสามารถดูดใต้โซฟาได้ เพราะเครื่องของเขานะคะค่อนข้างเพรียวบางเลยอยู่ที่8 เซนติเมตรเท่านั้น เลยทำความสะอาดใต้ซอกใต้โซฟาได้หมดเลย นอกจากนี้นะคะยังควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้อีกด้วย จะสะดวกมากเวลาเรายังไม่ถึงบ้านแต่อยากกดสั่งปุ๊บทำงานได้เลย ในเรื่องขนแมวหรือฝุ่นนะคะ ที่อยู่ที่บ้านลองใช้มาแล้วค่ะ ต้องบอกว่าดูดฝุ่นหรือเส้นผมได้ดีเลยค่ะ เก็บฝุ่นได้เยอะนะคะ เปิดออกมาทีก็คือขนแมวเป็นกองเลยค่ะทุกคน ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ ในเรื่องดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้น แต่ข้อสังเกตสำหรับตัวนี้นะคะ ด้วยความที่เครื่องนะคะ ใช้เซ็นเซอร์ในการทำงาน ก็เลยไม่สามารถสร้าง map ได้ขนาดนั้นเหมือนกับเครื่องที่มีกล้องนะคะพอเครื่องมีกล้องก็จะเห็น 360 องศาเลย แล้วก็บวกกับทำงานเซ็นเซอร์ด้วย แต่ด้วยความที่ตัวนี้มีแค่เซ็นเซอร์นะคะ บางทีก็อาจจะเดินไปชนบ้างเล็กน้อยสำหรับสิ่งของที่ตรวจจับไม่ได้นะคะ อีกข้อสังเกตหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเส้นผมแล้วก็ขนแมว บางทีนะคะ ด้วยความที่ขนแมวเยอะๆหรือเส้นผมมันเยอะเกินไปเนี่ย เส้นผมก็อาจจะไปพันที่ตัวแปรงได้นะคะ แต่ว่าการทำความสะอาดเราก็สามารถเอาแปรงไปปัดนะคะ หรือว่าทำความสะอาดออกได้อยู่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะอาตอมก็ต้องลาไปก่อน ใครใช้ตัวนี้อยู่บ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ กับช่างเสียบปลั๊กบ๊ายบายค่ะ